วันนี้ตี๋จะมีรถสวยๆนะครับ สีพิเศษตัวนี้หายากนะครับ REVO ROCCO ปี 2021 คันนี้ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ เลขไมล์แค่ 84,000 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันพร้อมๆกันครับ ตัวรถนะครับจะได้เป็นตัวสีพิเศษนะครับ ตัวนี้จะออกเป็นสีเทาๆเขียวขี้ม้านะทุกคนนะ ได้ชุดแต่งรอบคัน ตัวนี้จะเป็นตัวสูง 4 ประตู Prerunner แล้วนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ REVO ROCCO ปี 2021 แท้นะครับคันนี้ย้ำเลยว่ารถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 84,000 กิโลเมตรรับประกันเลขไมล์นะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับคันนี้รับประกันบอดี้ให้ด้วย ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่ใดๆเลย สีสันเต็ม100%ครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปรับชมภายในกันบ้างครับ มาดูภายในนะครับ ภายในจะได้เป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานของเขาเนี่ยเป็นออโต้ให้หมดแล้วนะครับ ออปชันถือว่าให้มาล้นๆนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับกุญแจ keyless-go push start เรียบร้อยนะพวงมาลัยเลขไมล์84,000 กิโลเมตรพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบเกียร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะได้จอทัชสกรีนมาให้แล้วด้วยนะครับ ตัวเบาะสีดำลายริ้วรอยสวยๆ แบบนี้ ได้เบาะไฟฟ้าไปด้วยนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับค่อนข้างเรียบร้อยเหมือนกันตัวนี้จะได้เป็นตัวแอร์หลังมาให้แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เย็นฉ่ำถึงด้านหลังไม่ต้องแย่งแอร์หน้ากันนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ ทรงสวยไม่ขาดไม่ทรุดไม่ชำรุดเดี๋ยวไปฟังราคาโปรโมชั่นสรุปพร้อมกันอีกครั้งครับ มาครับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ Toyota REVO ROCCO 2.4 4 ประตูนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 2021 แท้นะครับ รถมือเดียวนะครับ ไมล์84,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้นะครับ เปิดขายอยู่ที่ราคา 749,000 บาท งวด 12,000 เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ร้านอยู่ถนนกาญจนาภิเษกย่านบางแคนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาชมกันได้ หรือติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ